บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
มีมาตรการใหม่ที่ท่านเพิ่มมาที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศมานะครับ ว่าจะเพิ่มมาตรการพยุงราคาข้าวปี 68/69
ซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเราได้มีการประชุมและเราได้รับทราบปัญหานะครับท่านธรรมนัสก็สั่งการให้ทางผมเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับในมาตรการที่ต่อไปเนี่ยที่รัฐบาลหรือ นบข.ที่จะมีการประชุมนะครับนบข.เนี่ยนะครับท่านนายกได้ลงนามแล้ว
รัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงมาตรการต่างๆนะครับที่ทางนบข.ที่ประกอบไปด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ทางกระทรวงพาณิชย์ได้คลอดออกมาในการพยุงราคาข้าว ซึ่งมาตรการนี้นำเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ใช่มาตรการใหม่หรอกครับ เป็นมาตรการที่เคยใช้มาแล้วใน 2 3 4 5 ปีย้อนหลัง แต่ผมยอมรับครับว่ามาตรการนี้เนี่ยมีส่วนในการช่วยในเรื่องของราคาเป็นบางส่วน แต่ถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำเนี่ยเปรียบได้กับโรคมะเร็งครับ แต่มาตรการที่ท่านออกมาเนี่ยเป็นแค่มอร์ฟีน ช่วยระงับอาการเจ็บปวดเฉยๆ แล้วผมมีข้อสังเกตที่จะฝากสักนิดหนึ่งนะครับท่านประธานครับ มาตรการ3มาตรการที่อยู่ในมาตรการพยุงราคาเนี่ยตัวแรกก็คือสินเชื่อชะลอการขายหรือจำนำยุ้งฉาง เห็นด้วยครับ ภาษาอีสานเนี่ยมีพยาอยู่กรหนึ่งครับว่ากินอย่าให้บก จกอย่าให้ขาดอย่าให้เขินเป็นหาดอย่าให้ขาดเป็นว่างเข่าเต็มเล่าให้มีตุนเอาไว้หลายๆในภาคอีสานนี่มียุ้งฉางยุ้งข้าวเยอะอยู่แล้วครับแต่บางพื้นที่มันไม่มีท่านประธานครับ ยกตัวอย่างภาคกลางภาคเหนืออย่างนี้ฮะไม่มี มีก็มีน้อย แล้วประเด็นสำคัญก็คือพฤติกรรมชาวนาที่เปลี่ยนไปที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นี่แหละแล้วมีอีกปัญหาหนึ่งครับที่สำคัญนั่นก็คือปัญหาราคาจำนำที่แตกต่างกันมากกับราคาข้าวในตลาดปัจจุบัน ปีนี้ราคาจำนำยุ้งฉางข้าว4ประเภทเนี่ยราคาดีเฉพาะข้าวหอมมะลิครับ12 บาทใกล้เคียงกับราคาประกาศจำนำที่13 บาทครับแต่ข้าวขาวล่ะครับข้าวปทุมล่ะครับข้าวเหนียวล่ะครับราคาจำนำอยู่ที่8-9 บาท10 บาทแต่ราคาจริงอยู่ที่5 บาท6 บาทท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไรผมทราบมาว่านโยบายนี้ในปีการผลิต68 67 68ที่ผ่านมาก็ยังมีข้าวที่คงค้างอยู่ในคลังเกือบ 6-7 หมื่นตันนะครับนี่คือช่องโหว่ผมคิดว่าท่านฝากรัฐมนตรีได้ชี้แจงด้วยสักนิดหนึ่งว่าท่านจะดำเนินการเพื่อจะอุดช่องโหว่นี้อย่างไรประเด็นที่2ครับสินเชื่อรวบรวมดีครับผมเห็นด้วยที่จะสร้างศักยภาพให้กับสถาบันเกษตรกรโดยเฉพาะสหกรณ์ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก มีความพร้อมในการรวบรวมแปรรูปหาตลาดเอง นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีกำลังครับเขาได้สินเชื่อดอกเบี้ยถูกไปซื้อนำตลาดซื้อก่อนมูเลยครับ12บาท50สตางค์ ตอนนี้ข้าวจากชุมพลชลบุรีสุรินทร์ เข้าไปขายที่โรงสีสหกรณ์นกหอมหมดเลยครับช่วยได้จริงๆครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผมเจอก็คือ เงื่อนไขในการอนุมัติที่มันยุ่งยากซับซ้อน ท่านประธานครับ กว่าจะอนุมัติได้ปีที่แล้วท่านประธานครับ สถาบันที่รอเงิน กู้ก้อนนี้นะฮะ ซื้อข้าวตุลาพฤศจิกา ได้เงินเดือนกุมภา สหกรณ์เล็กๆแทบไปไม่รอดครับ ไปรอดได้ก็เฉพาะสหกรณ์ใหญ่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะฝาก ท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี มาตรการที่ท่านใช้อยู่เมื่อสักครู่จบไปมีมาตรการใหม่ที่ท่านเพิ่มมาที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศมานะครับว่าจะเพิ่มมาตรการพยุงราคาข้าวปี 68/69 นั่นก็คือให้3หน่วยงานหลัก เข้ามาเป็นกลไกในการดึงข้าวออกจากตลาดเช่น องค์การคลังสินค้า อตก.ธกส.คิดว่าน่าจะเป็นสกต.ตรงนี้นะครับอยากทราบว่า กระบวนการวิธีการท่านจะทำอย่างไร
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายนเรศ ธำรงทิพยคุณนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ขอตอบคำถามของท่าน ชัชวาลนะครับผ่าน ท่านประธานไปนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านชัชวาลนะครับที่ให้ข้อสังเกตไว้นะครับซึ่งปัญหาตรงนี้ นะครับที่ผ่านมาเราได้มีการประชุมและเราได้รับทราบปัญหานะครับแต่เนื่องจากห่วงระยะเวลาที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องทราบนะครับเข้ามาท่านธรรมนัสก็สั่งการให้ทางผมเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับด้วยระยะเวลาที่สั้นฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เป็นระยะยาวเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีนะครับแต่ในส่วนของระยะสั้นเนี่ยเราได้เข้าไปแก้ปัญหาให้แต่ละสหกรณ์นะครับไม่ว่า ปัญหาที่เกิดจากค่าวิเคราะห์สินเชื่อปัญหาที่สหกรณ์ติดเงื่อนไขต่างๆตรงนี้นะครับเราก็เข้าไปช่วยอย่างผมยกตัวอย่างที่สัมปะตองนะครับก็ติดปัญหาในเรื่องของเงื่อนไขนะครับตอนนี้ให้ สหกรณ์จังหวัดเข้าไปช่วยเจรจากับทางธกส.ก็ได้รับ การอนุเคราะห์ตอนนี้ก็ได้รับวงเงินที่เข้ามาหมุนสภาพ ในการที่จะรับซื้อและชะลอการขายได้นะครับก็คงจะ แต่ในส่วนของมาตรการที่ท่านได้บอกได้เรียนไว้นะครับว่า ในมาตรการที่ต่อไปเนี่ย ที่รัฐบาลหรือ นปข.ที่จะมีการประชุมนะครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ก่อนครับนะว่านปข.เนี่ยนะครับท่านนายกได้ลงนามแล้วแต่เนื่องจากท่านติดภารกิจสำคัญต่างประเทศนะครับก็ยังไม่ได้ประชุมก็เลยจะขอตอบคำถามในส่วนของที่ท่านสมาชิกนะครับท่านชัชวาลนะครับได้กรุณาถามมาว่าในการระบายข้าวปี 67-68 เนี่ยนะครับก็ ท่านนายกกลับมาเดี๋ยวประชุมนบข.แล้วก็ดำเนินการในการระบายข้าว 6768 ต่อไปนะครับเนื่องจากว่านบข.ยังไม่ได้เริ่มประชุมนะครับก็รอท่านนายกกลับจากภารกิจต่างประเทศที่ท่านเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับตอนนี้ท่านอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับเราก็ได้เร่งฉะนั้นเนี่ยมาตรการเพิ่มเติม ตามที่ท่าน สมาชิกนะครับท่านชัชวาลนะครับได้กรุณา ให้ข้อสังเกตมานะครับไม่ว่าตอนนี้ที่เราจะมาคุยกันผมได้เรียนท่านสุภจีได้คุยกับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับว่าเราควรจะมีมาตรการที่จะเพิ่มเติมนอกจากที่ท่านได้ กล่าวมาสักครู่นะทั้ง3โครงการที่ได้เรียนต่อท่านสมาชิกผ่านท่าน ประธานสภาไปนะครับว่าในส่วนของมาตรการเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี เรื่องการผลักดันใช้ปลายข้าวนะครับไปเป็นวัตถุดิบของอาหารนะครับเสนอหน่วยงานตามที่ท่านชัชวาลได้เรียนไว้นะครับไม่ว่าอตก.อสคนะครับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวขาวซึ่งราคาไม่ดีนะครับก็ตรงนี้ เราจะเข้าไปดำเนินการนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่เดี๋ยวจะหารือกับกระทรวงพาณิชย์ต่อไปนะครับเพื่อเป็น Food Security นะครับเพื่อดึงราคาข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตกำลังออกนะครับสู่ตลาดปริมาณมากนะครับใช่ครับเราต้องรักษาตลาดเดิม นะครับตอนนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรนะครับไม่ได้ต่างคนต่างทำได้มีการหารือกันตลอดนะครับในการดำเนินการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ได้เข้ามาหารือกับท่าน ว่าการเกษตรนะครับคือท่านธรรมนัสนะครับในการที่จะ เพิ่มเติมมาตรการไปนะครับไม่ว่าในเรื่องของการส่งออกสำหรับข้าวแบบเจาะตลาดนะครับเช่นเม็กซิโกจีนบังคลาเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของ กระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ให้เร่งในการที่จะเข้าไปคุยกับทางอบก.นะครับคือองค์การและก๊าซเรือนกระจกเนี่ยที่จะทำข้าวคาร์บอนต่ำ แล้วก็ข้าวคุณภาพข้าว GAP นะครับและข้าวยั่งยืนซึ่งผมเข้าใจดีครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ชาวนานะครับ จะปรับเปลี่ยนตรงนี้รัฐต้องเข้าไปสนับสนุนรัฐบาลต้องเข้าไปสนับสนุนต้องมีมาตรการที่เข้าไปช่วยในการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันแล้วว่าสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งมีความยั่งยืนเราจะเข้าไปต่อยอดให้เขาอย่างไรนะครับ การลดปัจจัยการผลิตนะครับท่านว่าการกระทรวงเกษตรท่านรองนายกท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็มี นโยบายไปแล้วนะครับว่าจะส่งเสริมปัจจัยการผลิตในราคาที่ต่ำไม่ว่าปุ๋ยนะครับหรือ สหกรณ์ที่พร้อมมีความพร้อมแล้วขาด ตามที่ท่านว่าไม่ว่าเครื่องอบ ลดความชื้นต่างๆเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเรากำลังจะมาหารือกันว่าจะมีมาตรการเข้าไปเสริมตรงนี้สำหรับสหกรณ์ที่เข้มแข็งอยู่แล้วแล้วขาด ในปัจจัยบางอย่างตรงนี้ก็จะได้มีการหารือนะครับหลังจากท่านสุปจีมาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเชิญไปหารือถึงมาตรการตรงนี้นะครับ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรนะครับฉะนั้นนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วได้รับการมอบหมายจากท่านว่าการนะครับให้ดูในเรื่องข้าวด้วยให้ดูกรมส่งเสริมด้วยนะครับผมก็จะรับข้อสังเกตของท่านชัชวาลและก็ขอกราบขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วย กระทรวงเกษตรนะครับไม่ได้ต่างคนต่างทำได้มีการหารือกันตลอดนะครับในการดำเนินการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ได้เข้ามาหารือกับท่าน ว่าการเกษตรนะครับคือท่านธรรมนัสนะครับในการที่จะ เพิ่มเติมมาตรการไปนะครับไม่ว่าในเรื่องของการส่งออกสำหรับข้าวแบบเจาะตลาดนะครับเช่นเม็กซิโกจีนบังคลาเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของ กระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ให้เร่งในการที่จะเข้าไปคุยกับทางอบก.นะครับคือองค์การและก๊าซเรือนกระจกเนี่ยที่จะทำข้าวคาร์บอนต่ำ แล้วก็ข้าวคุณภาพข้าว GAP นะครับและข้าวยั่งยืนซึ่งผมเข้าใจดีครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ชาวนานะครับ จะปรับเปลี่ยนตรงนี้รัฐต้องเข้าไปสนับสนุนรัฐบาลต้องเข้าไปสนับสนุนต้องมีมาตรการที่เข้าไปช่วยในการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันแล้วว่าสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งมีความยั่งยืนเราจะเข้าไปต่อยอดให้เขาอย่างไรนะครับ การลดปัจจัยการผลิตนะครับท่านว่าการกระทรวงเกษตรท่านรองนายกท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็มี นโยบายไปแล้วนะครับว่าจะส่งเสริมปัจจัยการผลิตในราคาที่ต่ำไม่ว่าปุ๋ยนะครับหรือ สหกรณ์ที่พร้อมมีความพร้อมแล้วขาด ตามที่ท่านว่าไม่ว่าเครื่องอบ ลดความชื้นต่างๆเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเรากำลังจะมาหารือกันว่าจะมีมาตรการเข้าไปเสริมตรงนี้สำหรับสหกรณ์ที่เข้มแข็งอยู่แล้วแล้วขาด ในปัจจัยบางอย่างตรงนี้ก็จะได้มีการหารือนะครับหลังจากท่านสุปจีมาท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเชิญไปหารือถึงมาตรการตรงนี้นะครับ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรนะครับฉะนั้นนี้ผมในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วได้รับการมอบหมายจากท่านว่าการนะครับให้ดูในเรื่องข้าวด้วยให้ดูกรมส่งเสริมด้วยนะครับผมก็จะรับข้อสังเกตของท่านชัชวาลและก็ขอกราบขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมได้จดไปแล้วข้อสังเกตที่ท่านได้เสนอมานะครับเพื่อเข้าไปหารือในที่ประชุมนะครับแล้วก็ขอกราบเรียนท่านว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรนะครับเรา ช่วงนี้เราประชุมทุกวันพุธนะครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์สถานการณ์ราคาข้าวหรือปัญหาอุปสรรคของสถาบันการเกษตรไม่ว่าสหกรณ์ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดูแลอยู่เนี่ยว่าติดขัดปัญหาอะไรนะครับที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อแก้ไข ในการรักษาเสถียรภาพในฤดูกาลปี 68/69 ครับเบื้องต้นผมขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปท่านสมาชิกเพียงเท่านี้ครับขอกราบขอบคุณครับ